ไอ้เพชรที่นี่ที่ไหน
ไม่ได้
เพชร
เออไม่เป็นไรยังไม่ต้องลบ
พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ
เพิ่งจะเลือกเอง
โอ้โห ด้านขวามือ
และวันนี้นะครับเราจะมาขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กำยานกำยาน อ่ะจุด
ที่นี่จะมีกำยานนะครับ สีสันต่างๆนะครับ ให้จุดถวายนะครับ สามารถบริจาคได้ตามศรัทธานะครับ และมีชุดบูชาขอพรนะครับ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สามร้อย บาทนะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถนำเข้าของ กลับไป เป็นสิริมงคลได้ด้วยครับ
วากตุเทมหากายา สุยโกติสมา ประภา เนรวิกนังกุรุเม เนวา สารวตาเยสุสารวตา ข้าแต่องค์พระพิฆเนศ บอกชื่อนามสกุลของเรานะครับ ขอน้อมถวาย ของสักการะ ในมือของข้าพเจ้านี้ ให้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตา มารับของที่ข้าพเจ้า น้อมนำมาสักการะ บูชานี้ด้วยเถิด โอมชานติ ชานติ ชานติ อธิษฐานสิ่งที่เป็นมงคลกับตัวเราและครอบครัวของเราครับ หมุนเยอะๆเลยครับผม ตั้งกายมองพระพิฆเนศ
ทานปลดล็อกแก้กรรม
เน รวิกนังกุรุเม วา สารวตาเย
อันนี้คือของเราสามารถเอาไปทานเป็นมงคลได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปจุด ไปน้องแฟมเดี๋ยวเราไปจุดกันตรงนี้ นี่ต้องมาจุดตรงนี้ครับ ด้านขวามือเดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ด้านในนะครับ เรามาดูกัน ตรงนี้ได้หรอก นี่ มาจุดธูปข้างนอกนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงแท่นนี้นะครับ ไว้บ้านหน้า แล้วก็ ปักธูปนะครับ เป็นนวเคราะห์ชาวฮินดูเชื่อว่านี้เป็นพระเคราะห์ที่โคจร ตามนี้เลยครับ อันนี้เป็นเทียนสืบชะตาสะเดาะเคราะห์รับโชคนะครับ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เป็นคำไหว้นะครับ สาธุด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพ่อโกวางด้วยหนึ่งเหรียญ ครับ
มานี่ด้วยมานี่ด้วย
ครับ
โกมาดูนี่ด้วย
อะไรครับผมจะมีโซน ตามนี้นะครับ มีโซน A แล้วก็มี บริเวณข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู แล้วก็เป็นโซน C โซน B นู่นนะครับ ที่เราจะเข้าไป นี่พระพิฆเนศ ไป โอ้ อันนี้กำลังก่อสร้างเหรอ พระพิฆภัณฑ์พระพิฆเนศสร้างเมื่อยี่สิบเก้าอ๋อ ก็คือเปิดให้เข้าชมยี่สิบเก้า สองห้าสี่เจ็ดเนี่ย แต่ว่าเริ่มสะสมตั้งแต่สองห้าหนึ่งเก้านะ สามพันองค์อะแฟม อันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
ไม่รู้หน้า
คำพยากรณ์
หน้าแปลกๆ
เดี๋ยวเราไปไหว้ พระแม่ลักษมีก่อน
ถ้าโกงแปลกๆเลย
กำลังจะ ก่อสร้าง โอ้ร่มรื่นมากเลย อันนี้เทวสถานแห่งที่สาม มาอีกตึกด้านในนะครับ อันนี้จะไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ เราก็ห้ามนำอาหารเข้ามา โอเค แล้วก็น่าจะเป็นของเก่าที่ระลึกนะครับ ไปเดี๋ยวเราขอ ปิดกล้องแค่นี้ เดี๋ยวเราไปชม โซนต่อไป อันนี้คืออะไร ซุ้มประตู โอ้ ข้างในอ่ะ เข้าไปยัง ใส่รองเท้าเข้าไปได้ อืม รายได้จากการจำหน่ายทั้งหมดนำไปปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ท่านซื้อเราสร้างนี่ครับ ได้บูชาด้วย โอ้ ก็จะกลับกันแล้ว